นี่เมื่อวานก็กางเต็นท์ เพื่อความสะดวกต่อพวกที่จะมาออกโรงทาน ในวันที่ สาม หรือจะเริ่มออกแต่วันพรุ่งนี้ก็ไม่ทราบแล้ววันที่วันที่สองที่สาม วันที่สอง คือวันพรุ่งนี้ ภาคค่ำเราจะมีคงจะมีการลงศาลาเพราะคณะครูบาอาจารย์ก็คงจะมา คณะกรรมการมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมก็คงจะมาพัก ในวันที่สอง ครูบาอาจารย์มาพร้อมกันก็คงจะได้ลงศาลา สวดมนต์ไหว้พระกันปรารภธรรมะกัน ส่วนเช้าวันที่สาม คือวันมะรืนนี้ ภาคเช้าก็เราก็ใส่บาตรกัน หลังจากใส่บาตรถวายพระทหารแล้ว เราก็จะได้ถวายผ้าป่า เพื่อสมทบทุนในการดูดูแลบริหาร บำรุง วิทยุเสียงธรรมเรา และหลังจากนั้นภาคบ่ายเราก็จะมีการประชุมคณะกรรมการ มูลนิธิวิทยุเสียงธรรม ซึ่งคณะกรรมการชุดปัจจุบันนี้ก็ครบวาระแล้ว วาระแต่ละวาระก็ สี่ปี สี่ปีนี่ก็ครบวาระแล้ว จริงๆแล้วหลวงพ่อเองก็อยากจะลาออกจากประธานกับมูลนิธินะ เพราะโอ้ยงานอะไรต่ออะไรมันพะรุงพะรังกัน แต่ตอนนี้พอบอกใครก็ไม่มีใครยอมรับ วันนี้ก็ หลวงพ่อเลยต้องรับเป็นประธาน มูลนิธิแล้วก็หลวงปู่เหลิมเนาะเป็นเป็นรองประธานเนาะ หลวงปู่เหลิมก็เป็นพระงาน พระทำงานได้ดี ส่วนให้ หลวงปู่บุญมีมาเป็นรองประธานด้วยก็ไม่ยอมรับก็ได้แต่หลวงปู่เหลิม <coughs> คือการการเป็นกรรมการมูลนิธินี้จะต้องมีจิตอาสา อย่างแน่วแน่มั่นคง คือมีแต่ทำเพื่อ มูลนิธิทำเพื่อวิทยุเสียงธรรมเราจริงๆสิ่งที่ได้ตอบแทนก็คือบุญ คือความภูมิใจ ในสิ่งที่ตนได้ทำไว้แล้ว ที่เห็นเห็นเห็นผลมาปรากฏผลเป็นความชัดเจนมาก ที่ว่าผลที่ออกมานั้นก็คือเป็นประโยชน์ ต่อคณะศิษยานุศิษย์เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไป เพราะบ้านเมืองของเราจะมีความสงบสุขมีความร่มเย็นก็เพราะประชาชนทั่วไปนั้นมีธรรมะเป็นหลักยึด มีธรรมะเป็นที่พึ่ง อันนี้แหละจะทำให้เกิดเป็นความสงบสุขเป็นความร่มเย็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าหากขาดธรรมะเป็นหลักยึดแล้ว จิตใจมันก็มีแต่ความดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวัดแกว่งแย่งชิงกันอยู่ตลอด เพราะว่าภายนอกที่ตนเองแย่งชิงมาได้หรือขวนขวายแสวงหามาได้นั้น มันมาหล่อเลี้ยงได้เป็นที่พึ่งได้แต่เพียงแค่ปากท้องร่างกายเท่านั้นแต่ไม่สามารถมาหล่อเลี้ยงจิตใจได้เมื่อจิตใจขาดสิ่งที่มาหล่อเลี้ยง คือขาดธรรมะขาดบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วจิตใจนั้นมันก็หิวก็หายมันก็ดิ้นรนทุรนทุรายไปเรื่อยแต่แทนที่จะไปแสวงหาธรรมะมาแสวงหาบุญมาหล่อเลี้ยงจิตใจกลับไปแสวงหาแต่ด้านแต่ด้านวัตถุ เพราะเข้าใจ เอ่อเพราะเข้าใจด้วยอำนาจแห่งโมหะความลุ่มหลงเข้าใจว่าเมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นอย่างนั้นได้อย่างนั้นได้อย่างนี้แล้วจิตใจนี้จะมีความอิ่มแต่กลับไม่เลยกลับหิวก็หายยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นชีวิตจึงมีแต่ความเล่าร้อนชีวิตจึงมีแต่ความดิ้นรนแต่ทะเยอทะยานอยู่ตลอด แต่ถ้าหันกลับมาหาธรรมะแล้วชีวิตนั้นแหละจิตใจนั่นแหละมีโอกาสที่จะประประสบสัมผัสกับความร่มเย็นเพราะฉะนั้นวิทยุเสียงธรรมเราจึงเป็นผู้ที่แจกแจง ให้ธรรมะภาคปฏิบัติที่ออกมาจาก ครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นที่ออกมาจากวิทยุเสียงธรรมนี้จึงเป็นเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ฟังแล้วผู้ที่น้อมนำเอาไปไปไปประพฤติปฏิบัติอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นอันนี้แหละ การสละ ด้วยแรงกาย ด้วยแรงวาจาด้วยแรงความคิดที่ทุ่มเทให้แก่วิทยุเสียงธรรมเหล่านี้พอปรากฏผลขึ้นมาก็ก็เป็นความภูมิใจของผู้ที่ได้กระทำคณะกรรมการมูลนิธิจึงได้ทุ่มเทมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่หลวงตาได้ล่วงไปแล้วจนทุกวันนี้ก็ผ่านการเวลามา สิบกว่าปีมาแล้ว ที่คณะกรรมการมูลนิธิก็ได้ทุ่มเทมันมาเพื่อจะรักษามรดกธรรมของหลวงตาไว้ให้อย่างมั่นคงถาวรตลอดไป แล้วก็เห็นผลมาอย่างอย่างต่อเนื่อง ว่าสังคมเราชาวพุทธเราทั่วไปให้ความสนใจให้ความใส่ใจแล้วก็น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้น ธรรมะภาคปฏิบัตินี้จึงแผ่กระจายไป มากมายกว้างขวางอย่างยิ่ง หลักโดยสำคัญกำลังสำคัญก็คือเมื่อวิทยุเสียงธรรมเราเนี่ยเป็นกำลังสำคัญที่สุดเพราะการแสดงธรรมเพียงแค่ปากแสดงออกไปมันก็กระจายไปแค่วงแคบๆอย่างนี้แหละเนี่ย กระจายออกไปก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่วิทยุเสียงธรรมเหล่านี้สามารถกระจายไปบนท้องฟ้าบนอากาศที่กระจายออกไป ได้กระจายไปทั่วไป เพราะทุกวันนี้โดยเฉพาะทุกวันนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่นี้มันทันสมัยมาก แล้วตั้งแต่เด็กเล็กจนกระทั่งถึงผู้เฒ่าผู้แก่ก็ล้วนแต่อาศัยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นี้ทั้งนั้นแหละไปที่ไหนที่ไหนก็มีโทรศัพท์มือถือจะเปิดฟังเปิดดูเปิดชมก็ได้ ไปที่ไหนที่ไหนในป่าในเขาก็ยังมี Wi-Fi ให้ใช้ อย่างทันสมัยเพราะฉะนั้นการที่ วิทยุเสียงธรรมเราได้พัฒนา ในไปตามเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้ก็ให้ทันโลกทันสังคมเขาเพื่อให้ธรรมะจากจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์กระจายไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมเราทั่วไปให้มากที่สุดสุดกำลังความสามารถเพราะฉะนั้นวิทยุเสียงธรรมเหล่านี้จะมั่นคงถาวรตลอดไปก็ด้วยอาศัยกำลังจากคณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ให้การสนับสนุน ทั้งทางด้านทรัพย์ ทั้งด้านความคิดความอ่านต่างๆทั้งหลายเราก็เลยได้พวกจิตอาสามาช่วยงานอย่างมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเรามากมายก็ขออนุโมทนาต่อคณะจิตศิษยานุศิษย์คณะจิตอาสาทุกท่านทุกคนก็แล้วก็เชื่อมั่นว่าด้วยบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้สละได้ทุ่มเทได้บำเพ็ญแล้วนี่จะอำนวยอวยชัยให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่างแท้จริงด้วยกันด้วยตลอดไปอย่างแน่นอนก็ขออนุโมทนาต่อทุกท่านทุกคนด้วยเด้อ อ่ารับพรนะรับพรรับพร ยะ ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล วิดัสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโต จายตาร ธรรม วันตัน โยวานโน สุขัง ภาลัง อักกะโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตัง อังเกบุเทปัสสนานังดาขิเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานังเวลาโกปัสเมสุเข อังเกสังเค ปัสสนานังปุญญาเขเตนะอนุตเร อังกัสมิงดานังดาตตังอาคังปุญญังปวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อังกัสสดาตเมธาเว อากาธรรมาสมาหิโต เดวะปุโตมโนโสวายอาคาปโตปโมทตินติ ภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวตาย สทาโสติ ภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ อาจัดอาหารทานกันซะก่อนจัดอาหารทานซะก่อน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึง